ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆพี่น้อง วันนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางคือเก่าเลยพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข201ช่วงจังหวัดชัยภูมิไปแก้งคร้อ ไปช่องสามหมอ ชีวิตคือการเดินทางเนาะครับ การเดินทางประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ ช่วงชัยภูมิไปแก้งคร้อก็ประมาณ40โล42โลนะครับ จากสี่แยกไฟแดงเนี่ยมา40นะครับ ปัจจุบันนี่ก็ถือว่าเป็นถนนสี่เลนที่ได้รับการปรับปรุงดีขึ้นมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนเป็นคลื่นเป็นหลุมเป็นบ่อจนแล่นหัวสั่นหัวคลอน เดี๋ยวนี้ถือว่าโอเคนะครับ ดีขึ้นหลายนะครับ ดีขึ้นหลาย ดีขึ้นหลายเลยนะครับเนี่ย บ่ว่าฝั่งขึ้นฝั่งล่องนะครับ วิวทิวทัศน์เบิ่งเอาพี่น้องยามมื้อแลง แสงแดดส่องใส่ภูเขา สวยงามครับ สวยงาม โอ้โห ฮอดเมืองเลย 210 โลเด้อพี่น้องเอ้ย 210 โล 300 กว่า 300 กว่าโลนะครับ 201 เนี่ย ระยะทางเนี่ย ไกลคักคุณตัวนี้พี่น้อง บ่ได้ไกลตัวนี้เว้ย 300 กว่าโล ถือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ จากอีสานเหนือฮอดอีสานใต้ สุดเขตแดนสยามเลยล่ะนะครับ จากอำเภอสีคิ้วไปฮอดเชียงคาน วิวงามพี่น้อง งาม บรรยากาศดี ไร่ทุ่งนาก็เขียวขจี ฮอดแล้วไปฮอดไอ้ช่องสามหมอก็ แดงใจวายอยู่สองข้างทางนี่มีแต่หม่ำพี่น้อง หม่ำนะครับจักหม่ำจักไส้กรอกจัก โอ้ สำหรับปี หลากหลายนะครับมักเจ้าใดก็เลือกซื้อเอา ซิมเบิ่งก่อนก็ได้นะครับ หม่ำ
ว่าสิให้เร่งสปีดอยู่ป้ายมันบอกว่าให้โปรดลดความเร็ว
CPF ประเทศไทยแต่ คุณลาไป โคราช เอาเปิดไฟฉุกเฉินแล้วเป็นหยังน้อยเนาะ ลากกันติ
โอ้ย
ลากกัน
ลากคือ บ่แม่น
ฮะ
บ่ได้ลาก
ไม่ลากติคือแล่นนำก้นกันพอดีเลย
มาคือคันใดคันหนึ่งก็เลย
อ๋อ
บ่ลาก
ก็เลยว่าแล่นปิดท้ายเขา
เหี่ยวง่ายแต่ผู้ชายเนาะ
ยิ่งหนียังไง กัน นั่งหันหน้าเขานั่นก็
บ่หันหน้ามาแต่ว่าทางมัน
ทางหาเทียรถบีบขี้หินใส่มันยาก
โอ้ย แต่เว้นตกดินละมืดตึ๊บเลย
มื้อแล้ว
เพราะว่ามัน คือมันค่ำโดยธรรมชาติหน่อย มันบ่ได้ว่า สิว่า
อีกชั่วโมงนึงสิมืด ทุ่มนึงเวลานานี่
ว่า บ่หา เอาหกโมงครึ่ง
โอ้อ้อยป่าน่ะงามๆเป็นระเบียบ อ้อยซุมมันอ้อยเขาเจ้าตัดเพื่อจะไปหีบ ไปปั่นขายบ่เหรอปั่นน้ำขาย งามๆ
ปล่อยดอก
บ่
ดอกมันสิงาม
มันสิเป็นอ้อยลักษณะว่าตัด ไป หีบขายไหมเฮ็ดน้ำอ้อยสดขายไหม อ้อยพันธุ์ซุมื้อ
ตัดเลือกปลูกไว้
เขาปลูก เขาเฮ็ดไว้งาม
หัวมันก็ยังโอ้ย ถนนใหม่ ราคาแพง ถามว่าถ้าเรา
ทรัพย์สมบูรณ์ ก็ถือว่าดีมากๆ เลยพี่น้องเอ้ย ทางเส้นนี้สะดวกสบายเลย แต่เริ่มต้นพุ้นละ สีคิ้วมามีกำลังปรับปรุง ซ่อมบำรุงกำลังแล้ว
ตัวกันเนาะ เห็นบ่นะ อย่างเงี้ย
โอ้ ชื่อต้นอีหยังก่อน ใบมันส้มๆ ครับ เอาแบบ มีบ่ มีขายบ่หรือบ่มี มีแต่กระเจียว มีแต่กระเจียวติ กระเจียว
เขาเจ้าให้ตลาดคำจะแดง คำจะมาให้เป็นคนแท้
เป็นผู้ไปหาคนเอาวะ เดี๋ยวไทบ้าน เดี๋ยวตามสั่ง เพิ่นว่า เดี๋ยวตามไปสั่ง โอ้ ดี ช่วงนึงเฮ็ดแล้วใหม่ๆ อยู่บัด เอา 201 นะครับ 201 ช่วงจังหวัดชัยภูมิมาหาช่องสามหมอ หรือว่ามาหาอำเภอแก้งคร้อนี่ ดีนะครับ ดี รับการปรับปรุงดีแล้วนะครับ ซ่อมแซมดีแล้วนะครับ สะดวกนะครับ สะดวกปลอดภัยไร้กังวลเนาะ ก็สิมีแต่ในช่วงด่านนั่นล่ะ ด่านอยู่ช่องสามหมอนั่นล่ะนะครับ หม่องเดียว ที่ตอนขาลงเขาเจ้าตรวจกันเข้มข้นนะครับ ระมัดระวังเอาเนาะ สำหรับเส้นทางอื่นๆ ก็บ่มีปัญหาหยังช่วงอื่นๆ นะครับ ที่ผ่านมา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเอาพาเบิ่ง 201 ช่วงอื่นอีกนะครับ มานำเสนออีก ให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ ว่ามันสิดีคือกันบ่นะครับ สวัสดีครับ